ฮัลโหลเป็นไงบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณกำลังดู FaRaDise คือวันก่อนเนี่ยผมไปเจอพอดแคสต์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ซึ่งในพอดแคสต์นี้เนี่ยเขาก็เอาผู้หญิงมาพูดมาคุยมาถามนู่นนั่นนี่ แล้วหนึ่งในคำถามที่เขาถามก็คือ ถ้าให้คุณต้องเลือกระหว่าง Instagram กับความสัมพันธ์ระยะยาวเนี่ย คุณจะเลือกอะไร แล้วคุณคิดว่าคำตอบของผู้หญิงเหล่านั้นคืออะไร ลองไปดูเอาเองแล้วกัน
Instagram.
Okay.
What?
Instagram.
Instagram. Okay.
She didn't even have to think about
Instagram. Okay.
Oh, Judian's getting red pilled right now.
Okay. What about you?
Probably Instagram.
Okay.
What the fuck?
Detroit.
I probably already knew, but Instagram.
What the fuck?
And then Novellas, what about you?
Oh my.
I would say Instagram. I haven't met or found a man yet that can give me what Instagram has given me. So Instagram.
Whoa.
Wait, what the fuck is Instagram giving you?
What the fuck? Judian, this is why this show is necessary. Do you see how all these girls are in a relationship with Instagram instead of a real man? They're addicted to attention instead of love.
ก็นั่นแหละอย่างที่คุณเห็นเลย แล้วผมว่านั่นก็คือความคิดของผู้หญิงหลาย ๆ คนในสมัยนี้อะคือมันเป็นอะไรที่แปลกมากๆนะที่คนคนหนึ่งจะเลือกความสัมพันธ์หรือว่าอะไรที่แบบอยู่ใน Social Media มากกว่าความสัมพันธ์จริงๆอ่ะวันนี้ผมก็เลยอยากที่มาพูดถึงเรื่องเรื่องนี้มาพูดถึงปัญหาปัญหานี้ แต่ก่อนให้ไปดูกัน ถ้าเกิดวันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผม แล้วคุณดูไปแล้วแล้วคุณรู้สึกชอบ หรือดูแล้วไปแล้วมันมีประโยชน์หรือคิดอะไรแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับเลื่อนไปกดปุ่ม subscribe ช่องผมหน่อยแล้วกันนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดรูประฆังที่อยู่ข้างๆกันด้วยเพราะเวลาที่ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดคือการที่เราจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่า คนสมัยนี้เนี่ยเราใช้ชีวิตอยู่บน Social Media มากกว่าใช้ชีวิตจริงๆอ่ะแล้วคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าคุณเป็นเด็กสมัยนี้อ่ะสมมติว่าผมเป็นเด็กผู้หญิงม.1 ที่พ่อแม่เพิ่งซื้อโทรศัพท์ให้ แน่นอนสิ่งที่ผมจะทำคือดาวน์โหลดพวกแอป Social Media ต่างๆ แล้วเวลาที่เราเข้าไปใน IG เดี๋ยวเวลาที่เราเข้าไปใน Instagram หรือ Social Media แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเด็กเหล่านี้เขาไม่ได้มีเกราะป้องกันอะไรทั้งสิ้นเลย ในการที่จะมากลั่นกรองว่าเฮ้ยคอนเทนต์แบบไหนที่เขาควรที่จะดูหรือไม่ดู แล้วคุณคิดว่าคนที่เด็กเหล่านี้จะไปเจอเนี่ยมันเป็นคนยังไงล่ะ แน่นอนก็จะเป็นผู้หญิงอายุสักแบบ 20 เป็นพวกวัยรุ่นวัยรุ่น 20 25 อะไรประมาณนี้ที่แบบเฮ้ยถ่ายรูปโชว์หุ่นเซ็กซี่เซ็กซี่โป๊โป๊บิกินี่หน่อยแหละว่าวิวว่าวิวหน่อย แล้วถ่ายรูปเฮ้ยโชว์ดินี่ไงฉันทำทุกๆอย่างมาจาก Instagram นะ ฉันแค่ถ่ายรูปเซ็กซี่เซ็กซี่ฉันก็มีเงินแล้ว หรืออาจจะเป็นพวกดาราแบบคาร์ดาเชียนอย่างเงี้ยซึ่งในมุมของเด็กเนี่ยเขาก็จะมองคนเหล่านี้เป็นไอดอลเฮ้ยคนนี้เขาเจ๋งว่ะคนนี้เขาไม่ต้องการอะไรเลยเขาสร้างชื่อมาจากแค่เฮ้ยถ่ายรูปโป๊ๆเขาก็มีชีวิตของเขาได้ แล้วคุณคิดว่าถ้าเกิดว่าผมเป็นเด็กคนนั้น แล้ววันหนึ่งผมโตขึ้นเนี่ย ผมจะทำยังไง แน่นอนนั่นก็คือสิ่งที่ผมจะทำเพราะแน่นอนคนเหล่านั้นคือไอดอลของเราเราก็อยากที่จะทำตัวแบบนั้น เราก็อยากที่จะเป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน คือพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไปสิ่งที่อยู่เหนือปัจจัยสี่ขึ้นมาคืออะไร ถูกต้องมันก็คือความรักความสนใจจากคนอื่นๆ และ Social Media โดยเฉพาะยิ่งสำหรับผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณถ่ายนู่นนั่นนี่โชว์หน่อยเนี่ยมันจะให้สิ่งสิ่งนั้นกับคุณได้อย่างแน่นอน มันจะตอบแทนคุณกับสิ่งสิ่งนั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับคุณได้รับความต้องการ เหมือนกับคุณได้รับความรักจากทุกๆคนอ่ะและปัญหานี้มันไม่ได้เกิดแค่กับผู้หญิงนะเพราะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเพศที่ 3 หรืออะไรก็แล้วแต่คนเราอ่ะเอาความรู้สึกเอาความคิดเอา เขาเรียกอะไรอารมณ์ของเราเนี่ยไปขึ้นอยู่กับ Social Media เฮ้ยวันนี้ฉันโพสต์รูปเนี่ยจะมีคนมากดไลค์กี่คน ถ้าเกิดมีคนมากดไลค์เยอะเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรา happy แต่ถ้าเกิดเราโพสต์ไปแล้ว แล้วไม่ค่อยมีใครมาสนใจ ไม่ค่อยมีคนมากดไลค์เนี่ยเราก็จะรู้สึกหดหู่เศร้า sad นอยแล้วเมื่อนั้นเราจะต้องทำยังไงล่ะ ถูกต้องเราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้คนสนใจ คือผมเชื่อนะว่าหลาย ๆ คนผู้หญิงหลาย ๆ คนเนี่ยพื้นฐานของเขาแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอ่ะแต่ด้วยระบบอัลกอริทึมของสมัยนี้เนี่ยระบบอัลกอริทึมของ Social Media เนี่ยมันทำให้เป็นแบบนั้นอ่ะคือมันไม่มีอะไรผิดนะที่คนคนหนึ่งเขาอยากที่จะสร้างชื่อของเขาผ่าน Social Media อยากที่จะทำให้ตัวเองเป็นแบบเฮ้ยเป็นธุรกิจแหละเป็นแบบว่าสิ่งที่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ มันไม่มีอะไรผิดเลย ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นแบบนั้นอะถูกไหม แต่ ด้วยระบบอัลกอริทึมเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในพวก Instagram หรือในพวก Facebook อะไรแบบนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาแรงมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนี่ยแรกๆของเขามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คือคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเริ่มจากอะไร คือเขาจะโพสต์รูปที่ตัวเองไปถ่าย ไปเที่ยวไปกินนู่นนั่นนี่ถ่ายเซลฟี่บ้างแหละ แต่เมื่อโพสต์ไปแบบนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครสนใจสักเท่าไหร่ แต่อยู่วันหนึ่งเฮ้ยปีนี้เธอไปเที่ยว holiday แน่นอนเวลาไปเที่ยวเนี่ยเราก็อยากที่จะโชว์หุ่นเราบ้างอยากที่จะโชว์สิ่งที่เราทำมาทั้งตลอดทั้งปีที่แบบเฮ้ยออกกำลังกาย workout ดูแลตัวเองกินอาหาร clean นู่นนั่นนี่เราก็อยากที่จะโชว์หุ่นตัวเองบ้าง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ปกติมากๆเลย ถ้าเกิดว่าผมมีหุ่นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ถ้าเกิดว่าผมเป็นผู้หญิงเนี่ยผมก็โชว์เหมือนกัน แล้วเราก็อาจจะโพสต์รูปตอนถ่ายบิกินี่ไปบ้าง ซึ่งตอนแรกเราไม่ได้หวังอะไรหรอก เราก็แค่โพสต์ไปอย่างนั้นแหละจู่ๆเกิดอะไรขึ้นปิ้งปิ้ง โอ้โห ยอดติดตามเพิ่มขึ้นว่ะ แล้วยอดไลค์จากรูปปกติที่ได้ประมาณ100ไลค์ พอถ่ายรูปบิกินี่ปุ๊บโอ้ยขึ้นมาเป็น300ไลค์ขึ้นมาเป็น500ไลค์ขึ้นมาเป็น1,000ไลค์ทีนี้โอเค เราเริ่มที่จะรู้แล้ว เวลาไปยิมเราโพสต์รูปบ้างเฮ้ยแน่นอนเราอยากที่จะโชว์บ้างสิ่งที่เราทำงานมาหนัก อาจจะเป็นแบบเฮ้ยถ่ายรูปเซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปตอนที่แบบเฮ้ยใส่ sport bra ตัวแบบว่าบางๆ สั้นๆ กางเกงขาสั้นตอนกำลัง squat อยู่ อะไรประมาณนั้น และหลังจากที่โพสต์ไปเกิดอะไรขึ้น ปิ้งปิ้งโอ้ยมาอีกแล้ว แล้วอยู่ๆผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเป็นพันแล้วอยู่ๆผู้ติดตามขึ้นมาเป็น 2,000 3,000 แล้วคุณคิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนเราก็จะโพสต์แบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะมันได้ผล เพราะมัน work และมัน work จริงๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณรู้กฎพื้นฐานของการเป็นพ่อแม่ในการที่จะสอนลูกในการที่จะฝึกหมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกฎข้อแรกพื้นฐานเลยคืออะไรในการที่จะฝึกฝนอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน positive reward มันคือผลตอบรับที่ดีแล้ว ในมุมของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยการที่มียอดติดตามเพิ่มขึ้น ในการที่จะมียอดไลค์เพิ่มขึ้นเวลาที่โพสต์รูปอะไรแบบนี้ลงไปแล้วเนี่ยนั่นคือผลตอบรับที่ดีสำหรับเธอ ทีนี้เมื่อมันเป็นแบบนั้นเนี่ยผู้หญิงหลาย ๆ คนก็จะเข้าสู่ loop นี้แบบเต็มตัว loop แห่งการเสพติดการยอมรับจากคนอื่นๆเสพติดคำชมจากคนอื่นๆ ซึ่งเมื่อมันไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเริ่มที่จะตันมันเริ่มที่จะเป็นอะไรที่แบบซ้ำซากซ้ำซากอ่ะทีนี้ ในการที่จะทำให้ตัวเองไปอีกระดับหนึ่งในการที่จะสร้างรายได้กับตัวเอง หรือแบบในการที่จะเรียกร้องอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขาก็จะหันไปสู่โลกอีกโลกหนึ่ง เปิดประตูไปสู่ประตูอีกด้านหนึ่ง นั่นก็คือ OnlyFans หรือว่าพวกแอปไลฟ์สดต่างๆ ในการที่จะให้ simp เนี่ยเข้ามาจ่ายเงินให้กับ support หรืออะไรก็แล้วแต่ คือตอนนี้พวกแอป OnlyFans หรือแบบว่าเว็บไซต์ผู้ใหญ่เนี่ย มันยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับมันไม่ได้เป็นที่แบบว่าเฮ้ย เขาเรียกว่าอะไรน่าภาคภูมิใจอะไรขนาดนั้นสำหรับคนที่ทำอะไรแบบนี้ แต่เชื่อผมเถอะผมพนันได้เลย ถ้าเกิดว่ามันยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้เนี่ยในอีก 5 ปีมันจะเป็นสิ่งที่โคตรธรรมดา มันจะเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งมี OnlyFans มันเหมือนกับเฮ้ยคนคนหนึ่งมี Account Facebook อะไรแบบนั้นเลย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยสังคมมันจะเข้าสู่ยุคที่แบบว่าเฮ้ยแทนที่เราจะถามว่าคนนี้มีแฟนหรือยังเนี่ยเราต้องถามว่าเฮ้ยคนเนี่ยมี Account OnlyFans หรือเปล่าอ่ะเพราะอะไรเพราะคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง ผู้หญิงเหล่านี้เติบโตขึ้นแล้วเขามีลูกเขามีครอบครัวแล้วเขายังทำ OnlyFans อยู่เนี่ย คุณลองคิดดูสำหรับลูกเขาเนี่ยเขาจะเป็นยังไงเวลาที่ไปโรงเรียนและไปเจอเพื่อนและเพื่อนของลูกผู้หญิงคนนั้นเขาก็บอกเฮ้ยบอลเมื่อคืนแม่เองเจ๋งมากเลยว่ะเฮ้ยพ่อเราอย่างชอบเลยเฮ้ยท่านั้นโคตรเด็ดเลยว่ะเฮ้ยคลิปนั้นอย่างดีเลยว่ะเรานั่งดูแม่นายกับพ่อสองคนเนี่ยพ่อเราน้ำลายไหลเลยอ่ะเฮ้ยพ่อเราอยากเลี้ยงข้าวแม่นายสักมื้อนึงว่ะเฮ้ย respect เลยว่ะแม่นายเจ๋งจริงแล้วคุณคิดดูว่า ถ้ามันเป็นแบบนั้นอะ ด้านจิตใจของเด็กคนนั้นอะมันจะเป็นยังไง ลูกของคนคนนั้นเขาจะควรจะรู้สึกยังไง แล้วสังคมมันจะเป็นยังไงอะถ้าเกิดว่ามันไปถึงจุดนั้นอะคือตอนนี้เราอยู่ในยุคสมัยที่แบบว่าเฮ้ยเด็ก 15เนี่ยสามารถนั่งหารูปผู้หญิงแก้ผ้าภายในเวลาครึ่งชั่วโมงได้มากกว่ากษัตริย์ หรือว่าราชาในยุค100 ปีที่แล้วอีกตลอดทั้งชีวิตอะสมัยนี้เราไม่จำเป็นต้องเข้าเว็บไซต์ลึกลับลึกลับอีกต่อไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปขอยืมคลิปเพื่อนอีกต่อไปแล้ว เราแค่กดเข้าแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็จะเห็นผู้หญิงที่เป็นแบบนี้ เราก็จะเห็นผู้ชายที่เป็นแบบนี้ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปเหมือนกันคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการออกมาโจมตีผู้หญิงอย่างเดียว พอผู้ชายเราเองเนี่ยก็ผิดไม่แพ้กัน คือคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าผู้ชายสมัยนี้ไม่ได้เป็นพวกผู้ชาย beta ผู้ชาย nice guy หรือว่าพวก simp ที่คอยให้เงินที่คอย support ที่คอยไปแบบว่าหื่นไปกระหายใส่ผู้หญิงพวกนั้นเนี่ย ผู้หญิงพวกนั้นเขาจะทำแบบนี้เหรอ คือพื้นฐานธุรกิจ 101 ถ้าเกิดมันไม่มีความต้องการ ธุรกิจมันก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ มันก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าคนเราไม่ได้ต้องการแบบนั้นเนี่ย เรื่องแบบเนี้ยมันก็จะไปต่อไม่ได้ คือคุณลองคิดดูถ้าเกิดว่าผู้ชายเราไม่ไป simp ใส่ผู้หญิงแบบนั้นแล้วเราเชิดชูเราให้เกียรติผู้หญิงที่เขามีความสามารถจริง ๆ เขามีฝีมือจริง ๆ เขามีของจริง ๆ เนี่ย คุณคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเขายังโพสต์รูปบิกินี่โพสต์รูปแบบว่าเฮ้ยบราของตัวเองใส่โพสต์รูปแบบว่าโป๊โป๊ แอป OnlyFans มันยังไปต่อได้ไหม ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่น่าชื่นชมอะถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องปกติ คุณคิดว่าเรื่องแบบเนี้ยวงจรแบบเนี้ยมันยังเกิดขึ้นอีกไหมมันยังเกิดขึ้นมากเท่านี้ไหมนั่นแหละมันก็คือหน้าที่ของคุณเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าเฮ้ยตอนนี้คุณเป็นแบบนั้นอยู่ เปลี่ยนแปลงมันซะ มันยังไม่สาย และถ้าเกิดเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมพูดมันเป็นเรื่องจริง หรือว่าแบบเฮ้ยมันสามารถช่วยคนอื่นๆได้เนี่ยก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมหน่อย ไม่ใช่เพื่อตัวผมเอง แต่เพื่อตัวคุณเพื่อคนอื่นๆ แต่นั่นแหละผมก็เข้าใจว่าทำไม simp มันถึงเป็นแบบนั้นอ่ะเพราะแอปพวกเนี้ยมันเป็นเหมือนกับจิตวิทยาที่ work มากๆสำหรับพวกที่เป็น simp สำหรับพวกที่แบบอาจจะ insecure อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในความสามารถของตัวเองในการที่จะเข้าหาผู้หญิงอ่ะแล้วคิดว่าแบบเฮ้ยคนอย่างเขาอ่ะไม่มีทางที่จะได้ผู้หญิงสวยๆ แบบในนั้นเลยอ่ะไว้วันหลังเนี่ยผมจะมาเจาะลึกจิตวิทยาในเรื่องของพวก OnlyFans หรือแอปไลฟ์สดในการที่จะโชว์ต่างๆเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยทำไมมันถึงได้ผลสำหรับพวก simp สำหรับพวกที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ แต่นั่นแหละหลักๆ แล้วมันเป็นเหมือนกับความที่เรา fulfill ความฝันของเราในการที่จะเห็นผู้หญิงแบบนั้นน่ะผู้หญิงที่เราคิดว่าเฮ้ยนี่คือสวยแล้วนี่คือดีแล้วสำหรับเราอะที่เราคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีทางที่จะไปถึงจุดจุดนั้นได้อะนั่นแหละประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปในวันนี้ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับแรง support แล้วก็คอยให้กำลังใจคอยติดตามมาตลอด ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แชร์เรื่องราวมาอีกนะเรื่องราวของแต่ละคนเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ บางครั้งผมอาจจะไม่ได้ตอบไปบ้างเนี่ย แต่เชื่อผมผมไปแอบกดไลค์บ้างแหละ ผมไปแอบอ่านบ้างแหละก็นะคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันเล่าเรื่องราวมาหน่อยแล้วกัน แล้วอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกคอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี Goodbye.